เรากำลังอยู่ในการขยี้นะครับต้นตอของปัญหาที่ทำให้สอบภาษาอังกฤษกพไม่ผ่านรวมไปถึงสนามราชการอื่นด้วยนะครับเพราะเรายกย่องในวงการว่าข้อสอบภาษาอังกฤษกพเนี่ยได้มาตรฐานที่สุดแล้วแล้วก็เป็นเหมือนกับแม่แบบเป็นต้นแบบของข้อสอบรับราชการสถาบันอื่นๆนะครับทีนี้เนี่ย นะเราอยู่กันมา 9 วันแล้วใช่ไหมคำศัพท์เนี่ยได้ไป200 กว่าคำแล้วอ่ะ250 กว่าคำทีนี้เราลองมาเปลี่ยนแนวข้อสอบบ้างครับข้อนี้จะมีการถามแบบนี้ด้วยครับเหมือนกับอ่านจับใจความแล้วก็มาตอบ นะเวลาหนูหนูเจอข้อสอบแบบนี้ให้อ่านคำถามก่อนแล้วค่อยไปอ่านโจทย์นะครับจริงๆโจทย์มันยาวกว่านี้มันเป็นหน้าเลย คำถามแบบนี้ก็มีหลายข้อแต่ว่าอันนี้มันเป็นการเหมือนกับเล่นเวทเหมือนกับเข้าฟิตเนสนะครับเราต้องเล่นทีละส่วนนะอยู่กัน30วันเนี่ยกล้ามขึ้นแน่นอนกล้ามในสมองกล้ามเนื้อการแปลภาษาเนี่ยมันทำงานหนักแน่นอนนะครับเมื่อคุณเข้าห้องสอบคือคุณจะเหมือนกับคนที่แบบเล่นกล้ามแล้วไปแข่งกีฬามันจะแข็งแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาค่อยๆทำก่อนนะครับเดี๋ยวจนจบ30วันเนี่ยคุณจะสังเกตว่าทักษะการแปลคลังคำศัพท์ในสมองคุณมันมีมากขึ้นแบบอัตโนมัติแบบไม่ต้องไปท่องจำอะไรนะมันจะคุ้นเคยมากขึ้นนะครับเรามาแปลคำถามก่อนนะฮะ For whom is the information intended นะครับ whom คืออะไร whom มันก็คือรูปแบบหนึ่งของ who แต่ who เนี่ยมันคือผู้ซึ่ง หรือใครก็ได้นะ ผู้ซึ่งหรือใคร นะครับถ้าเป็นคำถามก็ใครแต่ถ้าใช้เชื่อมประโยคก็แปลว่าผู้ซึ่งแต่ถ้า whom เนี่ย มันก็แปลว่าผู้ซึ่งหรือใครเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นกรณีผู้ถูกกระทำ หรือเรียกว่าเป็นกรรมของประโยคนั่นเองนะครับเป็นในฐานะเป็นผู้ถูกกระทำผู้คนคนนี้อ่ะคนคนนี้เป็นคนที่ถูกกระทำ นะครับไม่ใช่ไปกระทำเขานะ For whom is จุดๆนะครับ is the information อ่ะไหนๆก็ได้คำศัพท์ไปแล้ว information เนี่ยแปลว่าข้อมูลถูกไหมเหมือนกับคำว่า data ครับ data นะ data data แปลว่าข้อมูลแต่อันนี้มันในเชิงข้อมูลแบบข้อมูลดิบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะ information แปลว่าข้อมูลผมถามอันนี้ทวนคำศัพท์ที่เคยเรียนไปแล้วด้วยนะครับ inform แปลว่าอะไร inform แปลว่าแจ้ง แต่ถ้า information แปลว่าข้อมูล คำนี้เคยออกกพรอบล่าสุดแล้วนะครับปี64รอบล่าสุดนะฮะเคยออกมาแล้ว inform นะ inform แล้วก็มี informant อะไรแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือศัพท์ระดับที่ออกข้อสอบกพนะ intent นะ intent คืออะไร intent คือตั้งใจนะครับ intent เนี่ย ถ้า มันแปลว่าตั้งใจ ความหมายก็จะเหมือนกับคำว่า aim aim ที่แปลว่า m m m อย่างเงี้ยมันแปลว่าเป้าหมาย อย่างเวลาเราจะช่วงใกล้ๆสิ้นปีอย่างเงี้ยมันจะมีคำนี้ชอบโผล่ขึ้นมาเป้าหมายในปีต่อไป my aim นะครับ aimed ก็คือการตั้งใจนะครับ ตั้งใจ หรือว่าคำว่า mean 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 ที่ปกติจะแปลว่าหมายความแว่อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอีกบริบทหนึ่งในบริบทเนี้ยครับมันก็แปลว่าตั้งใจเจตนานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น ed ใช่ไหมถ้า mean จะทำให้มันเป็นช่อง 2 หรือช่อง 3 นะครับ ก็คืออะไรมันจะเปลี่ยนรูปเป็น meant นะ mean กับ meant นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของมัน หรืออีกคำหนึ่งซึ่งความหมายมันเหมือนกันแล้วเราเรียนมาตอนที่แล้วด้วยจำได้ไหมอะไรแปลว่ามอง expect มองไปข้างหน้า expect เต็ดนะครับ เพราะว่านี่เป็น ed อันนี้ติวมาตอนที่แล้วจำได้ไหมที่บอกว่า spec เนี่ยมันแปลว่าการมองนะครับ x คือมองขยายก็คือมองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าก็คืออะไรตั้งใจคาดหมายอยากให้มันเป็นแบบนี้ อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น intent เนี่ยมันก็คือถ้าเป็นภาษาที่เรียกว่าไม่ใช่ภาษาทางการแล้วกันนะครับ ก็คือโฟกัสนะแต่ว่ามันเป็นภาษาแบบภาษาพูดมากกว่านะ for whom นะใครวะที่ข้อมูลข้างบนเนี้ยนะครับ ข้อมูลข้างบนเนี้ยตั้งใจหมายถึงอะไรตั้งใจจะสื่อ พูดง่ายๆก็คือข้อมูลข้างบนเนี้ยครับเขาต้องการสื่อให้ใครอ่านเขาต้องการให้ใครอ่าน ให้ใครรู้ข้อความข้างบนนี้เรามาแปลก่อน client นะครับ client ก็คือไอ้คำนี้ครับ ความหมายเดียวกัน client customer นะ customer เนี่ยหลังๆประเทศไทยก็เริ่มใช้ทับศัพท์แล้ว ถ้าคุณเคยทำงานบริษัทอะไรมาบ้าง เราจะไม่ใช้คำว่าลูกค้าแล้ว เราก็จะเรียกว่า customer เลยนะครับ ความหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นกพบางทีศัพท์เด็กเกินเขาไม่ออก เขาก็จะออกคำนี้ เราเก่งเลยครับ ถ้าออกเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยผู้มีอุปการะคุณ ผู้บริโภคเนี่ยไม่ออก customer ก็ออก client เนี่ยมีอยู่ 2 อันนะครับ มีอยู่ 2 อันเท่านั้นนะข้อ 2 customer แต่ภาษาอังกฤษอย่างที่บอกแปลจากหลังมาหน้า office office ก็แปลว่าออฟฟิศเนาะเติมเซอร์เข้าไป ก็แปลว่าคน พนักงานออฟฟิศก็คือพนักงาน Service บริการ พนักงานบริการ Customer ลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นความหมายมันคนละคนแล้วนะ ข้อที่ 1 คือลูกค้า บทความนี้เขียนมาให้ลูกค้าอ่าน ข้อที่ 2 บทความนี้เขียนมาให้พนักงานที่ทำงานแผนกดูแลลูกค้า customer service นะครับที่เวลาแบบของมีปัญหาแล้วจะโดนด่าเนี่ยพนักงานแผนกเนี้ยนะครับ postal worker work เฉยๆ แปลว่าการทำงาน เติมเออเข้าไปก็คือคน คนงาน คนทำงาน postal post เฉยๆ คุณนึกถึงอะไรครับ post post office คืออะไร ไปรษณีย์ คนทำงานเกี่ยวกับไปรษณีย์ นี่ภาษาอังกฤษแปลแบบนี้นะครับ ถ้าพูดถึง เรียกว่าหลักไวยากรณ์นิดนึงแล้วกัน part of speech นะครับ อะไรที่เป็นเออเออมักจะเป็น adj adjective จะขยายนาม เนี่ย คนงานคนงานมีหลายประเภทในโลกไง อยากรู้ว่ามันเป็นคนงานประเภทไหน อ๋อ คนงานที่ทำงานเกี่ยวกับพวกจดหมายไปรษณีย์อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย adjective ขยายนามนะครับ employee นะครับ อะไรที่เป็นยี่ยี่เออเออเตอร์เตอร์ติวเตอร์อย่างเงี้ย teacher ยี่ยี่อี้อี้มักจะเป็นคนนะครับ employ ถ้า employ เฉยๆ แปลว่าการจ้างจ้างงานนะ employee ก็คืออะไรก็คือพนักงานหรือว่าลูกจ้างนะครับ ถ้ามี employee มียี่ยี่เนี่ยก็คือพนักงาน หรือลูกจ้างนะครับ พนักงานหรือลูกจ้างนะอ่ะเพราะฉะนั้นบทความนี้เขาจะเขียนให้ใครอ่านเราก็ต้องมาดูกันตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติทำข้อสอบแบบเร็วๆนะ มันจะมีสรรพนามที่ใบ้เราเนี่ยคือ you you คือคุณ คือคนเขียนเนี่ยเขากำลังมึงอ่ะ มึงอ่ะ you เนี่ยคือมึงอย่างเงี้ย ถ้าพูดแบบหยาบคายนะมึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแกะได้ว่า you เนี่ยเขาหมายถึงใครก็ตอบได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องอ่านจนจบนะ อ่ะเรามาดูกัน customer service representative นะครับ ภาษาอังกฤษนะ อ่ะอย่างที่บอก เราเห็น verb อยู่ตัวเดียวคือตรงนี้ถูกไหมอันนี้คือ verb verb to be ไง อันนี้คือ verb to be นะ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าใน 1 ประโยคอะครับ มันจะมี verb 1 ตัว ให้มองไปหน้า verb มองไปหน้า verb ทั้งก้อนเนี่ย ทั้งก้อนเนี้ยคือกลุ่มคำศัพท์ 1คำเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องแปลทุกคำ และคำหลักภาษาอังกฤษจะอยู่ตัวไหน ตัวหน้าตัวกลางตัวหลังตอบ เหมือนอันเนี้ย เหมือนอันเนี้ย เราแปลจากหลังกระโดดกระโดดมาหน้าใช่ไหมคำหลักเนี่ยมันคือคำนี้ครับ representative นะ representative แปลว่าอะไรนะครับ represent represent present present คืออะไร present ก็คือแปลว่าปัจจุบันก็ได้ แปลว่านำเสนองานก็ได้นะครับ represent re มันแปลว่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งซ้ำนะ representative แปลว่าคำนี้ครับ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไมมันถึงแปลว่าคำนี้นะคำที่ง่ายที่สุดของมันแต่กอพอไม่ออกแน่นอนมันง่ายเกินไป agent นะก็คืออะไรครับก็คือ ผู้แทนตัวแทนนะผู้แทนหรือตัวแทน agent นะมันง่ายเกินไปนะครับทำไม represent มันถึงแปลว่าตัวแทนวะคืออ่ะสมมุติผมจะให้ตัวแทน อ่านตอนเด็กคุณเคยมีการแต่งตั้งมอบหมายให้ใครไปรายงานหน้าห้องไหมไอคนที่จะไปรายงานหน้าห้องเนี่ยก็ต้องมาฟังคุณ present งานรอบหนึ่งก่อนใช่ไหมเฮ้ยไอตรงนี้กูเขียนหมายถึงอะไรเฮ้ยอีแดงเขียนตรงนี้หมายถึงอะไรเอ๊ะตรงนี้อีเขียวเขียนหมายถึงอะไรนะครับอ่ะพอผมเนี่ยก็ต้องมาโดนอีแดงอีเขียวอีดำ present ให้ฟังหนึ่งรอบแล้วว่างานตรงนี้มันหมายถึงอะไรยังไงยังไงแล้วผมก็ถือกระดาษแผ่นนี้ไป present ให้ครูฟังอีกรอบนึง มันต้องไปเหมือนกับไปทำการนำเสนอซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะครับคนที่เป็นตัวแทนขายที่ดินน่ะ เจ้าของที่ดินเนี่ยบอกครั้งเดียวว่าที่ดินเนี้ยผมจะเปิดอยู่ที่ราคา2ล้านนะแต่ว่าคนที่เป็นตัวแทนมันจะต้องไปนำเสนอครับซ้ำขายที่ดินซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยนะไอคนที่ผลิตคำนี้ขึ้นมาคนแรกของโลกนะครับเขาก็เลยเรียกไอตัวแทนว่า representative นะครับให้เข้าใจแบบนี้นะคำที่มันง่ายที่สุดคือ agent นะครับก็คือตัวแทนแต่ไม่น่าจะออกแต่ representative เนี่ยสวยนะครับสวยสวยยิ่งกว่าแอนชิลีอีกนะมงลงได้เลยนะครับคือแบบ มันน่าออกอะ agent มันง่ายเกินไปไม่น่าออกนะครับหรืออีกคำหนึ่งที่ถือว่าสวย นะก็คือ be half be แปลว่าครึ่งใช่ไหมhalf แปลว่าครึ่ง be ก็คือเป็นครึ่ง เป็นตัวแทนของนายกอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเป็นร่างทรงร่างครึ่งเดียวของนายกอ่ะเราก็ใช้คำว่า be half ได้นะครับนอกจากนั้นที่สวยอีกคำหนึ่งก็คือ delegate นะ delegate ก็แปลว่าเป็นตัวแทนเป็นผู้แทนนะครับ นอกนั้นคำที่อันนี้ไม่ยากแล้วเราใช้ทับศัพท์ด้วย dealer dealer ก็คือเป็นตัวแทนเหมือนกันตัวแทนขายส่งตัวแทนขายตรงเราก็ใช้ไม่ dealer ก็ agent นะครับคำที่น่าจะเอามาออกข้อสอบคือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยสามตัวนี้น่าสนใจแต่ถ้า agent กับ dealer เนี่ยมันเหมือนออกมาก็ง่ายเกินนะครับเพราะเราใช้ทับศัพท์ไปแล้วเนาะหมายถึงอะไรอันนี้ตัวแทนฝ่ายที่จะดูแลลูกค้านะครับ are available available คืออะไรนะ available เวลา ร้านอาหารสินค้า ร้านค้าสินค้าบางอย่างที่แบบวางขายแล้ว iPhone อย่างเงี้ยวางขายแล้วเขาจะแปะป้ายข้างหน้าเลยครับ available นะ available เนี่ยมันแปลว่า ถือเอาได้โอ้ฟังแล้วมันเข้าใจยากเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือ can take หรือ can get Can take หรือ can get นะครับ หมายถึงเอาไปได้อะอย่างเช่น iPhone น่ะเวลาเขาแปะป้ายว่า available คือคุณเข้าไปซื้อได้ ถูกไหม Can take can get คือคุณเอากลับไปได้ คุณซื้อกลับไปได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันภาษาแบบค่อนข้างจะเด็กเกินไปนะครับ ไม่มีใครเขาใช้กัน มันเด็กเกินก.พ.ไม่ออกหรอกนะ ถ้าจะไม่ออก available นะครับ ก็ออกอีกคำหนึ่งนะ ก็คือคำนี้ครับ obtainable obtainable นะ ก็หมายถึง can get หรือ can take เหมือนกัน คือเอาไปได้ ถือเอาได้ อนุญาตทำมันได้ เหมือนกับคำว่า can จุดๆๆอ่ะนะ are available to help you นะ หมายถึงอะไรแผนกไอ้ตัวแทนที่อยู่แผนกของการดูแลลูกค้านะครับ จะสามารถที่จะได้รับอนุญาตให้สามารถช่วยคุณได้ by telephone from นะในทางโทรศัพท์นะการโทรศัพท์จาก Monday ถึง Friday 24 ชั่วโมง พูดง่ายๆก็คืออะไรครับ เวลาทำงานของไอ้แผนกเนี้ยแผนกติดต่อช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยจะ available คือจะเปิดอยู่จะอนุญาตให้พนักงานแผนกนี้ทำงานได้ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 24 ชั่วโมง แสดงว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดต่อเขาได้ไหมไม่ได้ อันนั้นเนี่ย unavailable นะก็คือสายถูกปิดนั่นเอง สายไม่อนุญาตให้มีการใช้งาน ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาทำงานพูดได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า available ในที่นี้นะครับหมายถึงว่าเปิดทำงานอนุญาตให้ทำงาน นะอนุญาตให้ทำงานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น you ในที่นี้จะหมายถึงใคร you ในที่นี้ เวลาเราดูข้อมูลนะครับว่าพนักงานฝ่ายติดต่อลูกค้าฝ่ายช่วยเหลือประสานงานลูกค้าเนี่ยจะทำงานแค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 24 ชั่วโมงนะไอ้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมึงอย่าติดต่อมานะ ก็แสดงว่า you ในที่นี้ก็ต้องเป็นลูกค้าถูกไหม you ในที่นี้ก็ต้องเป็นลูกค้า เพราะฉะนั้นข้อเดียวที่เป็นลูกค้าก็คือ client นะครับ ข้อนี้ถ้า ข้อ2เนี่ยถ้ามัน customer เฉยๆจะถูกเลย เพราะว่ามันก็ความหมายเดียวกันกับ client แต่บันดันมี officer service ซึ่งมันอย่างที่บอกภาษาอังกฤษคำหลักมันจะอยู่คำหลัง นะครับเนี่ยใครที่ทำผิดแสดงว่ามึงโดนหลอก ผมไปเจอคนแบบชอบใช้สูตรมารซึ่งไม่ถูกเลย บอกว่าเฮ้ยเวลาทำข้อสอบแบบนี้นะ เวลาเขาถามให้จับใจความนะ คุณเจอศัพท์ตัวไหนอยู่นำหน้าประโยคเนี่ยคุณตอบคำนั้นเลยเอาคุณดูดิ customer service ไอ้นี่ก็ customer service แล้วมาเลือกข้อนี้ ไม่ใช่มันผิดนะครับ เพราะคำนี้ customer service officer มันแปลว่าพนักงานแผนกที่ดูแลลูกค้านะแต่ใบนี้เขาแจ้งลูกค้าว่าถ้าจะติดต่อไอ้แผนกนี้ให้ติดต่อวันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด 24 ชั่วโมงมึงอย่าติดต่อวันหยุด เนี่ย ถึงบอกว่าวิชามารมันมาทีหลังวิชาเทพ วิชาเทพคือคุณต้องเข้าใจบริบทของประโยคคือก็ต้องมีคลังคำศัพท์เยอะๆ วิชามารมันถึงจะเอามาใช้สอดแทรกได้ ถ้าอยู่ดีๆมาวิชามารอย่างเดียวเนี่ยโดนข้อสอบหลอกเลยรถผ้าป่าคว่ำอ่ะถูกไหม นะอ่ะต่อมาเลย order นะครับ order ก็คืออะไรก็คือการสั่งของ pre order ก็คือสั่งล่วงหน้านะครับ of product product ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับก็คือการสั่งผลิตภัณฑ์ usually usually นี้ออกข้อสอบชัวร์ๆแน่นอน1,000,000%ไม่ออกมาตบได้เลย เพราะว่ามันก็พัวพันอยู่กับเรื่องของ tense ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าจะตบตบที่ไหนนะ เดี๋ยวให้ที่อยู่ไว้ <laughs> usually มันแปลว่าปกตินะถ้าไม่ออก usually ก็จะออกคำนี้แทนครับ usually ถ้าไม่ออก usually ก็ normally โดยปกติ ที่ไม่พอมาเขียนตรงนี้ดีกว่านะถ้าไม่ออก usually ก็ออก normally normal อ่ะ normal ab normal นะ normal แปลว่าปกติ normally ก็แปลว่าโดยปกติ หรือถ้าไม่ออก normally ไม่ออก usually ก็ออก common เฮ้ยมึงอ่ะอย่าไปบอกเมียเลยว่าเผลอนอกใจ มึงคิดโดย common sense สิวะ ผู้หญิงที่ไหนเขาจะใจเย็นกับมึง มึงโดนอีโต้ฟันหัวแน่อ่ะ common คืออะไรครับ common ก็คือโดยปกตินะ โดยธรรมเนียมโดยปกติ commonly commonly ก็คือเอ้ยไม่มี l ไม่มี double l นะ commonly y ตัวเดียวL ตัวเดียว commonly ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่า โดยปกติเหมือนกัน โดยทั่ว ๆ ไป โดยปกติ หรืออีกคำหนึ่ง ถ้าคุณไปซื้อเสื้อพวก Uniqlo อ่ะ ทรงมันจะมีทรง slim ใช่ไหม slim แล้วก็มี slim fit extra slim และมันจะมีทรงที่เขียนว่า regularly นะครับ regularly ใน Uniqlo จะเขียนว่าทรงปกตินะครับ ก็คือทรงที่คนทั่ว ๆ ไปเขาใส่กันไม่เล็กไม่ใหญ่อะนะ อันเนี้ยใช้แทนคำนี้นะครับ ความหมายเดียวกัน แต่ว่าปกติถ้าเขาจะบอกคำแบบนี้ครับ โดยปกติซึ่งหมายถึงเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเขาจะใช้ usually เขาไม่ค่อยใช้ไอ้สามคำนี้หรอก แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการเพิ่มแตกคลังคำศัพท์ออกไป เพื่อให้คุณเหมือนกับฉลาดขึ้นนะฮะมีเมล็ดพันธุ์คำศัพท์ในหัวมากขึ้นนะครับ usually ship ship แปลว่าเรือ เรือหายก็ชิปหายนะครับ แต่อันเนี้ยครับ usually ship มันจะไม่ได้แปลว่าโดยปกติเรือแล้ว เพราะว่าอ่ะถ้าพูดถึงหลักทาง grammar นิดนึงนะ อะไรที่ลงท้ายด้วย ly เราจะเรียกว่า adverb นะครับ adverb อันนี้เขาเรียกว่า adverb of frequency คือเป็น adverb ที่บอกความบ่อยครั้งความถี่นะในการทำทำบ่อยทำไม่บ่อย ไม่ค่อยจะได้ทำแบบนี้นะเพราะฉะนั้น adverb มันก็ต้องมาขยาย verb นะครับ ad เอ้ยแม่โทรมาแป๊บหนึ่งขอโทษที adverb มันก็ต้องมาขยาย verb นะเมื่อ adverb มาขยาย verb ship มันจะไม่ได้แปลว่าเรือ แต่อะไรให้ทาย มันจะแปลว่าการส่งของทางเรือแม่แป๊บหนึ่งแม่โทรมาขัดจังหวะจัง ปิดมือถือแป๊บนะฮะ เห็นไหมผมเห็นคุณ เห็นคุณสำคัญกว่าแม่ผมอีก โทรมาผมต้องปิดมือถือใส่เลยนะ Within within ก็คือในนะครับ two business day 2 วันทำการนั่นเอง 2 วันทำการ 2 วัน business day ก็คือ 2 วันทำการจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยจันทร์อังคารอย่างเงี้ย two business day นะ specially นะครับ special special แปลว่าอะไร special แปลว่าเป็นพิเศษถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย specially ก็แปลว่าในกรณีที่เป็นพิเศษนะครับ ถ้าเขาไม่ออก specially นะก็จะออกคำนี้ได้อ่ะยกมาเขียนตรงนี้นะ ถ้าไม่ออก specially นะครับ ก็ออกอันนี้ได้ เออ เมื่อกี้ผมลืมเขียนให้อีกคำหนึ่งอ่ะมาตรงนี้ก่อนนะ มันจะไปด้วยกันได้เลย อีกคำหนึ่งเอาไปอีกคำหนึ่งที่แปลว่าปกตินะ อันนี้ usually คือปกติ specially คือไม่ปกตินะ เป็นกรณีพิเศษนะครับ usually เนี่ยมันจะมีอยู่คำหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ ordi นะคุณ lily คุณคุ้นเคยกับคำนี้ไหม ordinary ไอ้พวกร้านของหวานอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นแบบ ordinary มันก็จะหวานประมาณหนึ่ง แต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ยพี่เอา extra ordinary นะครับ ก็คือเอาแบบหวานโคตรพ่อโคตรแม่หวานเป็นพิเศษ extra มันแปลว่าเพิ่มไง พอมาบวกกับคำว่า ordinary มันก็คือแปลว่าอะไรครับ เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น ordinarily นะครับ ordinarily นะเวลาอ่านจะออกเสียงเร็ว ordinarily ordinarily นะครับ มันจะแปลว่าอะไรครับ usually ปกติ เพราะฉะนั้นพอมา special ครับ special คือมันผิดพิเศษ พิเศษมันคือดีกว่าปกติอะเจ๋งกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำนี้ได้เลยครับ extra extra ordinarily นี่ก็แปลว่า special เป็นพิเศษนะครับ แปลว่าเป็นพิเศษ นอกนั้นก็ใช้คำว่าอันเนี้ยคำนี้เคยติวมาแล้ว exclusive นะครับเนี่ยอนาคตเดี๋ยวผมจะมีคอร์ส exclusive คุณจะไม่ได้เจอแค่มือผมผ่านมือถือแล้วนะครับ แต่คุณจะเจอผมแบบตัวต่อตัว คัดเฉพาะคนหน้าตาดี <laughs> ไม่ใช่พูดผิดพูดเล่นนะ exclusive คืออะไรฮะพิเศษเฉพาะนะพิเศษเฉพาะคุณนะครับ หรือ specially คุณก็เขียนคำนี้ได้เหมือนกัน S เติม e เข้าไปครับ S especially นี่จำไว้เลยว่ามันคือกรณีพิเศษในกรณีที่พิเศษพิเศษนะครับเนี่ยสามคำนี้ได้เลยนะครับจดไปด้วยนะ ในกรณีที่พิเศษพิเศษนะครับ design เนี่ยนะ product require คืออะไร ในกรณีที่ดีไซน์ก็คือดีไซน์นะการออกแบบ ในกรณีที่สินค้าเนี่ยเป็นการออกแบบแบบพิเศษ นะครับ สินค้าอาจจะแบบไม่ใช่ของธรรมดาและเหมือนแบบอันนี้มันอาจจะเป็นซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นซื้อเสื้อผ้าปกติเนี่ยสินค้าก็ จะออเดอร์นะครับจะออเดอร์เสร็จสิ้นเนี่ยภายใน ออเดอร์ปั๊บก็จะส่งมาภายใน 2 วันทำการนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของที่ดีไซน์เป็นพิเศษนะ require require แปลว่า need อันนี้น่าจะเป็นคำศัพท์ซ้ำนะครับ และ require ออกข้อสอบกพมาแล้ว require ออกข้อสอบกพมาแล้วนะครับ แปลว่า need แปลว่าจำเป็น ทีนี้มันมีพี่น้องของมันมันเป็นควายเหมือนกันเนี่ยไอตัวหลังคือควายนะครับ คุณต้องจำมันจำอีก 3 ควาย นอกจาก require นะครับมีควายอยู่ตัวหนึ่งและ require require แปลว่าต้องการนะครับจำเป็นจำเป็น มันจะมี inquire อีกinquire inquire เดินเข้าไปหาควาย ควายถามมึงมาหากูทำไม inquire แปลว่าถามนะครับ แล้วมันก็จะมี acquire อีกนะ acquire นะครับ acquire นะครับ acquire แปลว่า get นะครับ get หรือได้รับอะได้รับ acquire นะครับเนี่ยคือจำไปในจำควายไป 3 ตัวเลย ยังไงข้อสอบก็ออกมาไม่พ้น 3คำนี้ ถ้ามันจะเป็นอะไรควายควายนะ แต่ถ้าคุณจำไม่ได้เลย 3 ตัวมึงอะควาย นะครับ ในกรณีนะในกรณีพิเศษคือสินค้าเนี่ยที่มันจำเป็นจะต้องมีการดีไซน์เป็นพิเศษนะครับ processing นะกระบวนการของเวลานะครับ 7 day prior นะก็คือพูดได้ง่ายก็คือถ้าของที่มันเป็นสินค้าที่ต้องใช้ดีไซน์พิเศษ มันไม่ใช่ของแบบที่มีอยู่ในสต็อกอะนะมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการจัดเตรียมจัดส่งเนี่ยมากกว่าเดิมอีก 7 วัน prior prior อันนี้คำศัพท์เดิมๆ น่าจะอยู่ day แรกหรือ day 2 ผมจำไม่ได้แต่สอนแล้ว prior มันก็เหมือน before ครับ แต่ before เนี่ยถ้าออกเนี่ยมันเด็กเกินไปอ่ะ มันเด็กเกินไปนะครับเขาก็เลยเลี่ยงมาออกคำว่า prior นะ prior ก็เหมือน priority งานอะไรควรทำก่อน งานอะไรควรทำหลัง การจัดลำดับความสำคัญเนี่ย ในวงการการทำงานเขาก็จะเรียกว่า priority นะใช้ทับศัพท์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้มันหมายถึงว่าถ้ามันเป็นการของทั่ว ๆ ไปอะนะสั่งปุ๊บนะครับก็ประมาณ 2 ภายใน 2 วันมันก็จะมีการจัดส่ง แต่ถ้ามันเป็นของที่แบบเหมือนดีไซน์จำเป็นจะต้องใช้ดีไซน์พิเศษนะครับมันก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ระยะเวลาแบบมากกว่าเดิมอีก 7 วันก่อนหน้า ก็คือต้องให้เวลาเขาทำงาน 7 วันแล้วเขาค่อยส่งให้คุณนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อแบบนี้ โดยสรุปแล้วเขาต้องการแจ้งให้ใครรับทราบครับ ลูกค้าเขาจะไปแจ้งคนจัดส่งทำไม เขาจะไปแจ้งพนักงานทำไม เขาจะไปแจ้งไอ้ฝ่ายบริการลูกค้าทำไมนะเขาต้องการแจ้งลูกค้านะครับวันนี้โอ้โหแบบได้น้ำได้เนื้อจริงๆนะครับศัพท์พวกนี้แหละมันคือศัพท์ที่จะวนเวียนมาออกข้อสอบกพนะและรูปประโยค grammar ต่างๆไอ้พวก usually เนี่ยเอาไปทำข้อสอบ grammar ได้ด้วยนะวันนี้ถ้าคุณอยู่นะครับจนครบเนี่ยมันมีศัพท์วันนี้เยอะหน่อยนะ44 ตัว รวมของเดิมตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 8 นะครับ มีอยู่ 254 ตัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 9 คุณจะได้ศัพท์ไปแล้ว 298 ตัว ทำข้อสอบแล้วมันจะตกอีกมันจะไม่ผ่านอีกให้มันรู้ไปสิวะ เราสู้ซะขนาดนี้แล้วนะครับ bye bye เรามาเจอกันตอนต่อไปนะ มันและได้ศัพท์เพียบแน่นแน่นอน